ปัญหาการเรียนในเด็กเกิดได้จากหลายปัจจัยร่วมกัน สามารถแบ่งออกเป็นด้านใหญ่ๆได้สองด้านนะคะ ด้านแรกก็คือเป็นปัจจัยภายในตัวเด็กเอง ด้านที่สองเป็นปัจจัยภายนอกหรือสิ่งแวดล้อมที่สำคัญก็คือครอบครัวและโรงเรียน ปัจจัยภายในตัวเด็กเอง อาจเกิดจากภาวะบกพร่องทางร่างกาย หรือพัฒนาการของสมอง เด็กที่มีภาวะเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง อาจจำเป็นที่จะต้องขาดเรียนบ่อยหรือเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการทางสมองที่ล่าช้า สติปัญญาบกพร่อง เป็นโรคสมาธิสั้น โรคออทิสติก ซึ่งส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กได้เช่นกัน นอกจากนี้ปัจจัย ที่ทำให้เกิดปัญหาทางอารมณ์จิตใจในเด็ก เช่น โรคซึมเศร้า หรือโรควิตกกังวล ก็ล้วนส่งผลทำให้เด็กมีปัญหาการเรียนได้ สำหรับปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กในที่สำคัญที่กล่าวถึงก็คือเรื่องครอบครัวและโรงเรียน ในการเลี้ยงดูที่ไม่เหมาะสม พ่อแม่ที่เข้มงวดกับเด็กมากเกินไป หรือขาดการส่งเสริมหรือช่วยเหลือในการเลี้ยงดู ก็อาจจะส่งผลทำให้เด็กมีการเรียนรู้ที่ช้าได้ และการระบบการเรียนรู้ที่ไม่เหมาะสมในโรงเรียน ปัญหาสัมพันธภาพระหว่างครูกับนักเรียน ก็ส่งผลทำให้เกิดการเรียนรู้บกพร่องได้เช่นกัน ซึ่งถ้าหากเราพบเด็กที่มีปัญหาการเรียน พ่อแม่และคุณครูควรช่วยกันหาสาเหตุ และให้การช่วยเหลือแก้ไขก่อนในเบื้องต้น หากปัญหายังคงอยู่ไม่ดีขึ้น ก็สมควรที่จะต้องส่งปรึกษาแพทย์เพื่อให้มีการตรวจประเมินเพิ่มเติม และให้การช่วยเหลือที่เหมาะสมต่อไปค่ะ